หายไปก่อน เหลือตุงกระบะ หายไปก่อนลูก ไปจำท่าตัวเองมา สีที่หายไปตัวกระบะออกมาทั้งสีเหลืองแปดตัวสีแล้วก็นอกนั้นสีเขียว ตัว
ตัดได้เลย เดี๋ยวให้นัดมื้อเช้าเดี๋ยวนัดสิทาสี
อ่ะกระบะ เส้นกระบะ
บอกให้นัด
ผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิง อันนี้ไม่เกี่ยวกระบะ อันนี้ออกไปเลย เออกระบะเหลือง
ไม่จะอยู่ตรงบันไดให้อยู่ตรงบันได
กระบะเหลืองอย่าพึ่ง กระบะเหลืองก็ขึ้น กระบะเขียวก็ขึ้น ขึ้นให้มันเต็มไปเลยเพลงสุดท้าย ผู้หญิงไหนยกมือโรเจอร์ออกสุดท้ายโมอยู่ตรงกลาง นะ เป็นเศษใช่ไหม
ไม่มา มันเป็น
เศษไหม
ถ้างั้นก็ออกมายืนก่อนเน้นให้ออกมายืนก่อน
ออกออกมายืน block blocking ก่อนออกมายืนบล็อกปกติเมื่อกี้
สีเหลือง สีเหลืองขึ้นไปบนจอย แอล อี ดี ก่อนไป
สีเหลืองขึ้นไปอยู่ตรงนั้น
สีเหลือง
เออ ฝั่งละสามฝั่งละสี่คน
ใช่
นี่ข้างในข้างในข้างใน
ใช่
แมนแมน
ดันออกไปปอน
ฮะ
ดันออกไปอีกปอน
พี่เจนี่เหรอ
นั่นแหละ เจนนี่ เจนนี่ ใครลงมาเต้นที่สามแทน ให้ใคร โอ้เมย่า ถ้างั้นเจนนี่มาก็เหลือเจนนี่ให้เจนนี่ มันเป็นเศษไหมอ่ะ เออ เออ